สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ คลิปนี้ก็แค่พาท่านมาชมบรรยากาศยามเช้าของบ้านครูพัฒน์นะคะ ที่มีละอองหมอกบางๆ ลงก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ก็ ชมไปนะคะทุกท่านเราจะ ไม่รบกวนท่านด้วยการพูดแค่มาทักทายสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้กับช่องภัทรสร สตอรี่ เสมอมานะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพัฒน์ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็เอามาชมบรรยากาศนะคะ เหมือน เหมือนหน้าหนาวนะ อากาศเย็นๆแต่ไม่ได้หนาวมากคือเย็นสบายๆที่เราไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว และก็ไม่ร้อนด้วย หน้าฝนก็จะน่าอยู่กว่าหน้าหนาว หน้าฝนคือมันจะมีบรรยากาศเย็นๆแต่มันไม่หนาว แล้วก็มี ความชุ่มชื้นใบไม้เขียวนะคะ แต่ถ้าเวลาหน้าหนาวเนี่ยอากาศจะเย็นและหนาวมีหมอกตอนเช้า แต่อากาศก็จะแห้งๆแล้งๆหน่อยนะคะ มาฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงไก่นะคะ กับครูพัฒน์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆได้ชมไปนะคะ เราจะไม่รบกวนท่านเลย ให้ท่านได้ฟังแต่เสียงนกเสียงเขียด เสียงกบ เสียง ธรรมชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เราได้พบกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวัน นี้ ใจบอกเคยรักกัน ทรมาน ทุกทีที่ฉันที่ที ก็ยังรอเธอ เสมอ อยากสิคอยได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ ให้เจ้าเอ๋ย มาดื่มกาแฟกันนะคะ ดื่มกาแฟก่อนค่ะ ช่วงเช้าๆดื่ม ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ดื่มน้ำกาแฟแล้วก็ รอสักพักสักห้านาทีก็ดื่มกาแฟตามไปนะคะ นี่ก็จะทำแบบนี้บ่อยๆ กาแฟก็ วันนี้ผสมน้ำผึ้งนิดหนึ่งนะคะ ผสมน้ำผึ้งกาแฟผสมน้ำผึ้ง แต่ไม่ได้ไม่ได้ผสมไม่ได้ปรุงด้วยอย่างอื่น คือจะดื่มกาแฟดำเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่วันนี้นึกอยากกาแฟใส่น้ำผึ้งก็ไม่ได้กินทุกวันนะกาแฟน้ำผึ้งเนี่ย ก็ ถ้าเบื่อเบื่อความขม เบื่อเบื่อความไม่อร่อยของกาแฟก็จะมาดื่มกาแฟ ใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่งจะไม่ สวัสดีค่ะจบแล้ว